ผมภัณฑิล น่วมเจิมนะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครเขตคลองเตยและเขตวัฒนาพรรคประชาชนนะครับก็ขอมาแถลงข่าวในประเด็นเรื่องโฆษณาการพนันออนไลน์นะครับที่ส่งผลกระทบต่อผู้ใช้บริการนะครับ มือถือหรืออินเทอร์เน็ตโดยรวมทั่วไปนะครับ ก็สืบเนื่องมาจากเมื่อเดือนที่แล้วนะครับก็มีการ ออกมาแถลงข่าวของรัฐมนตรี ดี อี นะครับเรื่องที่ท่านนายกให้ไปศึกษาแนวทางว่าถ้าเผื่อเราจะทำเรื่องพนันออนไลน์ให้มาถูกกฎหมายมาอยู่บนดินแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็ประกอบกับเมื่อช่วงต้นเดือนเมษาเนี่ยก็มีเรื่องของ Entertainment Complex หรือการจะทำบ่อนคาสิโนบนดินให้ถูกกฎหมายเข้ามาด้วยนะครับก็มีในตามหน้าข่าวว่าเป็นข้อแลกเปลี่ยนกันหรือเปล่าระหว่างสองพรรคการเมืองที่ร่วมรัฐบาลกันว่าพรรคหนึ่งให้ทำ พนัน ออนไซต์นะครับ บ่อนคาสิโนหรือที่เราเรียกว่าสถานบันเทิงครบวงจรนะครับแล้วพรรคหนึ่งก็ให้ทำเรื่องพนันออนไลน์นะครับผ่านไม่ว่าจะเป็นการแก้พรบพนันนะครับที่ค่อนข้างเก่าแล้วด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นข้อถกเถียงกันในสังคมค่อนข้างเยอะว่าจริงๆแล้วเรื่องพนันแต่วันนี้ผมอาจจะมาขอเจาะเพราะเรื่องของพนันออนไลน์เนี่ย เราควรจะจัดการยังไงดีนะครับ จริงๆแล้วเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยก็มีหลายกรรมาธิการนะครับทั้งกรรมาธิการปกครองเองซึ่งผมก็ไปได้ร่วมฟังมาเนี่ยหรือแม้กระทั่งกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคเองที่ผมเป็นกรรมาธิการเนี่ยก็ได้เรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาชี้แจงประเด็นเรื่องโฆษณา ผิดกฎหมายนะโฆษณาที่มีเนื้อหาอย่างเช่นพนันออนไลน์เนี่ยมันมารบกวน ผู้ใช้บริการนะครับมือถือนะครับหรือก็มีข้อความทุกท่านคงเคยเคยเจอมากับตัวอยู่แล้วนะครับ เอส เอ็ม เอส ต่างๆหรือในกลุ่ม ไลน์ ที่บางทีเราก็อุ๊ยมันมันขึ้นมาได้ยังไงหรือพอเราคลิกเข้าไปแล้วเดี๋ยวมันจะถูก ดูดเงินหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ทั้งหมดนี้ก็เป็นหัวข้อของวันนี้นะครับประเด็นว่ากระทรวง ดี อี กสทชเนี่ยไม่มีปัญญานะครับล้มเหลวในการจัดการกับโฆษณาพนันออนไลน์ คือรัฐบาลเนี่ยอยากจะ นำการพนันขึ้นมาอยู่บนดินให้ถูกกฎหมายแต่ตราบใดพนันออนไลน์เนี่ยมันยังเข้าถึงได้ง่าย สะดวกทุกที่ ทุกเวลาผ่านมือถือตั้งแต่ลิงก์ เอส เอ็ม เอส ข้อความเถื่อนที่ inbox เข้ามาเด้งเข้ามาใน ไลน์ นะครับเสี่ยงต่อการให้ผู้ใช้บริการ โทรคมนาคมเนี่ยถูกละเมิด ยังไม่รวมถึงเครื่องมือที่เว็บพนันใช้หลอกลวงนะครับคือมันเป็นเบสมันเป็นการล่อให้คนเข้ามานะผู้เล่นหน้าใหม่ด้วยบางทีเยาวชนสามารถเข้าถึงได้ง่ายมากมันเหมือนเกมอะครับบางทีเราก็เห็นเล่นนะครับมันก็โอเคเราโหลดมาหรือมันเออมันเล่นแบบขำๆนะครับจริงๆมันไม่ขำคือมันการเป็นการล่อให้เข้ามาโดนเจ้ามือโกง กลไกหรืออัลกอริทึมในการพนันออนไลน์เนี่ย ที่เอาเปรียบไม่เป็นธรรม และผู้เล่นไม่มีทางชนะได้เงินรางวัลมันมันล็อกไว้อยู่แล้วนะครับด้วยอัลกอริทึมอย่างที่ผมบอก เล่นยังไงก็ไม่มีทางชนะเจ้ามือครับอย่างถ้าเกิดเป็นคาสิโนแบบ on-site บางที่เนี่ย พวกสล็อตโยก กฎหมายหลายประเทศระบุชัดเจนว่าเจ้ามือจะได้เท่าไหร่คนเล่นจะต้องได้เท่าไหร่ แต่ในพนันออนไลน์มีใครมากำกับดูแลครับว่าเจ้ามือจะได้เท่าไหร่คนที่เล่นจะต้องแบ่งกันได้เท่าไหร่ไม่มีครับมันคือสแกมครับมันคือการต้มตุ๋นหลอกลวงชัดๆอยู่แล้วครับไม่มีทางได้ครับเพราะว่าผู้ประกอบการหรือคนที่ทำเว็บพนันออนไลน์เนี่ยต้องการ maximize ต้องการได้ได้มากที่สุดอยู่แล้วโดยการล่อคนเข้ามาเยอะๆแล้วก็ให้เขาเสียให้เขาทุ่มเข้าไปเบสให้คนอยากจะเหมือนเหมือนแพ้แพ้ไม่ได้ครับมันก็ต้องเติมเข้าไปเติมเข้าไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นข้อเสนอที่ผมอยากจะเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยอย่างแรกเลยนะครับสั่งปิดช่องทางในการพนันออนไลน์ทั้งหมด คือถ้าคุณยังปิดไม่ได้อย่าอย่ามาเปิดเลยครับเพราะ มันง่ายใช่ไหมครับคุณก็ไปเล่นพนันออนไลน์ผิดกฎหมายอยู่ดีคุณจะมาเล่นบนออนไลน์ที่ถูกกฎหมายยังไงคุณจะมาเสียเวลาเสียค่า license ขออนุญาตทำไมคุณจะไปเล่น on-site ทำไมครับพนันออนไลน์มันมันง่ายแบบ ท่าน search ในแปดแปดแปดมันก็ขึ้นมาแล้วครับใน Google เป็นโฆษณาก็เยอะแยะไปหมดถ้าเผื่อยังปิดไม่ได้นะไม่ต้องมาริอ่านทำพนัน on-site หรือออนไลน์มันถูกกฎหมาย ต้องปิดโดยทันทีด้วยนะครับโดยไม่ต้องไปขออนุญาตศาลภายหลังรวมถึงอายัดบัญชีที่เกี่ยวข้องและสถาบันการเงินต้องรับร่วมรับผิดชอบหลายครั้งมันมีการโหลดเงินเข้า True Money True Wallet เพื่อไปเล่นมันรู้ช่องทางการเงินมันรู้เส้นทางการเงินอยู่แล้วทำไมจะเอาผิดไม่ได้ครับผมแปลกใจมากเลยโฆษณาเนี่ยมันมี Internet Service Provider หรือ ไอ เอส พี ที่จะอ้างว่าไปอยู่ที่สิงคโปร์อยู่ต่างประเทศแต่มันมีท่อเข้ามาในเมืองไทยนี่ครับถ้ามันเหมือนเหมือนถนนน่ะท่านต้องปิดได้ แต่ก็มีการคอมเมนต์หรือพูดจากทางหน่วยงานว่าต้องไปรอคำสั่งศาลนะครับต้องมี กระบวนการต่างๆที่มันยุ่งยากทำให้พอกว่าจะปิดได้เขาก็ย้ายไปที่ใหม่อย่างรวดเร็วแล้วนะครับอันนี้อาจจะต้องดูว่า หน่วยงานที่จะร่วมกันรับผิดชอบเนี่ยปล่อยปละละเลยหรือเปล่านะครับหรือมีส่วนเกี่ยวข้องอำนวยความสะดวกให้เจ้าของเว็บหรือช่องทางคือเข้าใจครับ ไอ เอส พี อยากได้เงินอยากขาย bandwidth ใช่ไหมครับก็จะอยู่ที่ไหนไม่เป็นไรหรอกตราบใดที่เขาได้เข้าค่าโฆษณาโฆษณาผิดกฎหมายตราบใดที่เขายังได้เงินอยู่เขาก็อาจจะไม่ได้เดือดร้อนมากซึ่งมันไม่ถูกต้องครับการปล่อยให้มีคอนเทนต์หรือเนื้อหาประเภทนี้เข้ามาในระบบสื่อสารอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันเป็นโทษครับรัฐจะต้องคุ้มครองประชาชนให้ปลอดภัยนะครับ กำหนดโทษผู้สนับสนุนทั้งการเงินและโฆษณาโฆษณานี้ต้องผิดด้วยนะครับเป็นการนำความที่ไม่ถูกกฎหมายเนี่ยเข้ามาสู่ระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับนอกจากนั้นเนี่ยควรสร้างระบบบำบัดและป้องกันการติดพนันอันนี้มองข้ามช็อตไปเลยว่าอีกหน่อยเรามีบ่อนคาสิโนเรายังไม่ในเมืองไทยยังไม่มีผู้เชี่ยวชาญเรื่องการบำบัดเลยครับ แล้วเราจะไปรักษาคนที่ติดพนันติดพนันนี่มันก็เหมือนติด เครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือมันติดทุกอย่างในโลกใบนี้เวลาเราบริโภคเข้าไปแล้วเนี่ยเกินความจำเป็นเกินความพอดีปุ๊บมันก็ก่อให้เกิดผลเสียผลกระทบทางสังคม เพราะฉะนั้นมันต้องมีการบำบัดและมีการป้องกันการติดพนันคลินิกสุขภาพจิตและประชาสัมพันธ์หลักสูตรในสถานศึกษาถึงความเสี่ยงทางการเงินจากการพนันไม่มีครับปัจจุบันใน ในในโรงเรียนนะครับเด็กสมัยนี้เยาวชนสมัยนี้อยากรวยเร็วครับอยากอยากเล่นการพนันนะครับเพราะมันมันรวยเร็วคล้ายๆเหมือนเหมือนเล่นหุ้นเล่นพวกคริปโตมันก็คือคล้ายกันนะครับไม่มีการประชาสัมพันธ์ให้ความรู้สุดท้ายแล้วคนก็จะเข้าไปอยู่เข้าไปสู่ในช่องทางนี้ได้สะดวกมากขึ้นและสุดท้ายแล้วก็ส่งผลกระทบให้เกิด อาชญากรรมหรือผลกระทบทางสังคมอื่นๆด้วยนะครับอันนี้ก็ฝากเรียกร้องไปทางกระทรวงดีอีทีนึงและกสทชนะครับ เครื่องมือที่ท่านมีอยู่เนี่ยมันก็มีเพียงพอหลายอย่างที่ท่านจะจัดการปิด ไอ เอส พี เหล่านั้นนะครับต้นทางที่อยู่นอกประเทศรวมถึงเส้นทางการเงินง่ายมากท่านอยากอยากจะเล่นการพนันออนไลน์เนี่ยผมคงไม่ต้องสอนนะทุกท่านนะมันโหลดเงินมันรู้เส้นทางการเงินนะครับมันสามารถโหลดผ่านพวก digital money ได้อยู่แล้วนะครับตามช่องทางต่างๆครับก็มีคำถามเพิ่มเติมไหมครับ ก็ขออนุญาตปิดหัวข้อนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะมีหัวข้อหนึ่งที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกันนะครับแต่ว่าเป็นเรื่องที่ผมได้เข้าไป รับทราบคำชี้แจงของทางสำนักเลขาสภาผู้แทนราษฎรแล้วก็วุฒิสภาซึ่งก็คืออยู่ใต้รัฐสภาแห่งนี้นะครับในการประชุมคณะกรรมาธิการพัฒนาการเมืองเมื่อวานช่วงบ่ายถึงเย็นครับซึ่งเป็นหัวข้อที่ผมก็ชั่งใจเหมือนกันนะครับว่าอยากจะมาแถลงข่าวเลยหรือไม่นะครับแต่ว่าผมว่ามันค่อนข้างร้ายแรงพอสมควรนะครับเพื่อท่านได้เห็นเนื้อหาที่ผมจะนำเสนอเนี่ยท่านก็คง หวังว่าจะเอาไปทำข่าวเพื่อให้มันเป็นเป็นประเด็นสังคมนะครับของประชาชนเนี่ยจับตา การทำงานของรัฐสภาในฐานะที่เราเนี่ยเป็นหน่วยงานที่ตรวจสอบการใช้เงินงบประมาณจากภาษีของประชาชนของทุกหน่วยงานทั่วประเทศแล้วการใช้เงิน ของเราเนี่ยเป็นอย่างไร นะครับวันนี้ผมจะมา แถลงให้ทุกท่านฟังนะครับเป็น เหมือนน้ำจิ้มนะครับหรือเป็น teaser ก่อนที่จะมีการอภิปรายงบประมาณวาระหนึ่งช่วงปลายเดือนพฤษภาคมนะครับซึ่ง งบไม่น้อยของสภาของรัฐสภาแห่งนี้เนี่ยงบหลายพันล้านนะครับ อย่างที่ผมเรียนครับ ผมในฐานะสส และเป็นตัวแทนประชาชน เราจะต้อง ให้ประชาชนเนี่ยสามารถมามีส่วนร่วมในการตรวจสอบเงินภาษีของเขาได้นะครับและเราจะต้องเป็นตัวอย่างในฐานะฝ่ายนิติบัญญัตินะครับที่เข้าไปตรวจสอบเงินงบประมาณของทุกหน่วยงาน ว่าถ้าเผื่อเราเป็นซะเองนะครับเราไม่โปร่งใสในการให้ตรวจสอบ แสดงว่ามันมีปัญหาแล้วนะครับก็อาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดครบทุกโครงการนะครับ เพราะมันเยอะมากนะครับเอาเป็น หลักๆ สองสาม เรื่องนะครับ มันจะมีหมวดที่เรียกว่าเป็นงบ สร้างใหม่เป็นงบใหม่นะครับเป็นงบโครงการขนาดใหญ่เราคงไม่ได้ลงระดับแบบไม่กี่แสนไม่กี่หมื่นเป็นซื้อคุรุภัณฑ์อะไรพวกนี้ มันจะมีโครงการขนาดใหญ่นะครับ ที่สืบเนื่องมาจากข่าวหลายๆเมื่อสองอาทิตย์แล้วผมก็เคยมาแถลงข่าวเรื่องจะย้ายห้องสมุดลงมาจากชั้นชั้นสิบ นะครับลงมาข้างล่าง ถมสระมรกตตามที่ทางรองประธานหรือท่านประธานได้มีดำรินะครับซึ่งผมก็ แอบตกใจเหมือนกันว่าเราจะใช้เงินหลักร้อยล้านไปถมสระมรกตแต่ข่าวนี้จริงๆยังไม่ได้เป็นจริงทั้งหมดนะครับเพราะเมื่อวานเนี่ยทางสำนักแผนและงบประมาณของสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยก็ได้เข้ามาชี้แจงก็ได้รับรับทราบรายละเอียดมากขึ้นโครงการแรกครับ โครงการก่อสร้างและปรับปรุงพื้นที่พิพิธภัณฑ์รัฐสภา ตอนแรกผมเข้าใจว่าเป็นอันเดียวกับห้องสมุด ปรากฏไม่ใช่นะครับห้องสมุดก็ส่วนห้องสมุดอันนี้มีพิพิธภัณฑ์ต่างหากไม่แน่ใจทุกท่านในที่นี้หรือสื่อประชาชน เคยไป ใช้บริการหรือเปล่าครับพิพิธภัณฑ์รัฐสภา งบที่จะปรับปรุงเนี่ย ปีนี้นะที่ขอมาได้รับการจัดสรรในสี่สิบสองล้านแล้วผูกพันไปถึงปีเจ็ดสิบเนี่ยอีกประมาณเก้าสิบล้านก็เบ็ดเสร็จประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบล้านนะครับพิพิธภัณฑ์เนี่ยจริงๆไม่ได้อยู่ในห้องสมุดนะครับตอนแรกผมก็เข้าใจผิดเหมือนกันว่าจะเป็นการย้ายลงมาทั้งหมดเลยจากชั้นด้านบนนะครับปัจจุบันเนี่ยชั้น เอ็ม บี หนึ่ง ผมก็ผมเองยังไม่ยังไม่เคยไปเหมือนกันเขาบอกมีรูปปั้นนะรัชกาลที่เจ็ดอยู่แล้วก็จะปรับปรุงเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวเสร็จจากแถลงข่าวนี้ผมจะเดินลงไปดูว่ามันปิดหรือมันจะต้องปรับปรุงอะไรยังไง ก็เป็นคำถามครับว่า ความจำเป็นคืออะไรนะครับประชาชนที่ผ่านมาได้ใช้มากน้อยแค่ไหน เราถึงจะลงเงินเพิ่มเข้าไปอีก เป็นหลักร้อยล้านกับพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ประชาชนจะได้ประโยชน์อะไร นะครับ อันนี้เรื่องที่หนึ่งนะครับมันแน่นอนในรายละเอียดที่มีเรื่องค่าควบคุมก่อสร้างด้วยนะ ท่านทราบหรือไม่ครับอีกโครงการเมกะโปรเจกต์ใหญ่ของรัฐสภาโครงการพัฒนาระบบภาพยนตร์ สี่ ดี คือผู้ภาษาชาวบ้านเราจะทำโรงหนังกันครับในสภา สี่ ดี นี่มันจะไม่ใช่แค่มีแสงสีเสียงนะครับมันอาจจะมีลมมีฝนมีแรงสั่นสะเทือนหรืออะไรเหมือนกับที่ท่านไปดู ไอแม็กซ์ ผมก็ตกใจครับ เป็นของสำนัก ไม่แน่ใจสำนักประชาสัมพันธ์หรือสำนักวิชาการนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบล้าน ผมก็ถามเหมือนกันครับมันจะเป็นขนาดนั้นเหรอครับมันจะส่งเสริมการพัฒนาประชาธิปไตยครับการที่เราจะมีโรงหนัง ไอแม็กซ์ สี่ ดี ในสภา เค พี ไอ คืออะไรท่านคาดหวังคนจะมาเข้าชมเยอะน้อยแค่ไหน ครับก็ฟังดูก็น่าตกใจเมื่อวานทาง ทางผู้บริหารสำนักแผนและงบประมาณก็ตอบคำถามแทบจะไม่ได้เลยไม่ทราบรายละเอียดนะผมก็ทำหนังสือถามไปถึงทางฝ่ายต่างๆเพิ่มเติมนะไม่ว่าจะเป็นทางฝ่ายอาคารและสถานที่เพราะเขาน่าจะทราบรายละเอียดการใช้ประโยชน์พื้นที่ได้ได้ดีกว่านะครับ อีกโครงการหนึ่งครับโครงการปรับปรุงไฟส่องสว่างเพิ่มเติมภายในห้องสัมมนา บี หนึ่ง บี สอง หนึ่งร้อยสิบแปด ล้านครับ ปรับปรุงไฟอะไรครับ ท่านจะไปเติมไฟหรือทำอะไรท่านคงเคยไปสัมมนาด้านล่าง บี หนึ่ง บี สอง ใช่ไหมครับตรงที่มีธนาคารกรุงไทย ท่านจะทำอะไรครับไฟ หนึ่งร้อยสิบแปด ล้าน ผมก็จะอยากไปเช็คกับฝ่ายอาคารเหมือนกันนะครับว่าไฟมันเสียหรือท่านต้องไปเปลี่ยนไฟให้มันสวยอลังการหรือท่านจะทำอะไรครับกับไฟระบบไฟ ของเก่ามันยังใช้ได้อยู่ไม่ใช่เหรอครับหนึ่งร้อยสิบแปดล้าน ศาลาแก้วครับ ท่านเห็นใช่ไหมตรงลานแถลงข่าวด้านหน้าศาลาแก้ว สองหลัง จะปรับปรุง หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบสามล้านครับศาลาแก้ว แล้วจริงๆ off record จริงๆก็อยู่ใน record นะเขาบอกว่าจะทุบทำไม พอน้ำมันรั่วลงไปข้างล่างที่จะลด ผมฟังแล้วแบบ ผมก็ อึ้งไปเหมือนกันนะครับ งบปรับปรุงศาลาแก้วหนึ่งร้อยยี่สิบสามล้านที่ผ่านมาก็ยังไม่ได้ใช้ครับ เอาอีกแล้วเหรอครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสามล้าน ไม่อายประชาชนเหรอครับ งบต่อไปยังไม่หมดครับ ปรับปรุงห้องประชุมงบประมาณหนึ่งร้อยสิบแปดล้านผมก็ถามเอ๊ะห้องประชุมงบประมาณไหน ซี บี สี่ศูนย์หก เฉพาะเจาะจงอันนี้ผมพูดได้เพราะผมประชุมกรรมการวิสามัญท่าเรือก็ใช้อยู่เป็นประจำทุกอาทิตย์ มันมันเป็นมันเป็นอะไรเหรอครับแอร์มันไม่เย็นไฟมันไม่สว่างคอมมันใช้ไม่ได้ระบบเสียงมันไม่ดีทุกอย่างปกติครับผมนั่งเป็นรองประธานอยู่ผมก็ไม่เห็นมันจะมีอะไรผิดปกติ เขาก็ชี้แจงไม่ได้เขาบอกว่ามันมันทำมีคำขอมาปรับปรุงห้องประชุมงบประมาณ หนึ่งร้อยสิบแปดล้านครับ เราใช้สภามากี่ปีครับห้าปีเองไม่ใช่เหรอครับเราหมดเงินกับสภานี้ไป สองหมื่น กว่าล้านใช่ไหมครับ กับพื้นที่ สี่แสน ตารางเมตร อีกไอเทมหนึ่งครับพื้นที่ครัวอาคารรัฐสภาครับหนึ่งร้อยสิบเจ็ดล้าน ท่านคงเคยกินข้าวในสภานะก็มีโรงอาหารที่อยู่ด้านหน้านี้ผมเพิ่งมาจากโรงอาหารก็โอเคระบบปรับอากาศอะไรมันอาจจะไม่ได้ดีมากเพราะเดิมทีเขาจะทำเป็นห้องสันทนาการสำหรับสโมสรรัฐสภาแล้วก็มาดัดแปลงกลายเป็นห้องอาหารพวกเราผมว่าถ้าเกิดจะไปทำทำตรงนั้นให้มันดีกว่าไม่ดีหรอครับเพื่อสวัสดิการของพนักงานรัฐสภาทุกคนหรืออย่างเช่นห้องอาหารข้างข้างห้องสุริยันที่สมาชิกอย่างสสใช้กันมันก็ตลบอบอวนนะระบบดูดควันคือจริงๆผมว่ามันไม่ได้สร้างมาเพื่อจะมากินข้าวกันในนั้นมันดัดแปลงเปลี่ยนไปดัดแปลงใช้ที่หลัง อย่างไรก็ตามครับเข้าใจว่าพื้นที่ครัวเนี่ยมันควรจะอยู่ บี สอง ข้างล่างนะครับที่เขา plan ไว้เดิมจากที่ผู้ออกแบบเขา plan ไว้ก็จะไปทำพื้นที่ครัวครับ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดล้านครับ ก็เยอะนะครับท่านคงโหทำ catering หรือทำแบบ เหมือนร้านอาหารได้เลยมั้งครับผมก็ไม่แน่ใจหนึ่งร้อยสิบเจ็ดล้านมันจะ มันจะเป็นในรูปแบบไหนเพราะเข้าใจว่าเดิมที food court มันควรจะอยู่ที่ลานประชาชนด้านหน้าที่เขาแบ่งเป็นล็อกไว้แล้วท่านก็เลือกกินเลือก สามารถเลือกอาหารที่ท่านต้องการได้แต่นี่จะผมก็ยังไม่เห็นรายละเอียดนะครับซึ่งผมก็ได้ทำถามทางประธานสภาไปเหมือนกันยังไม่ได้คำตอบนะว่าไอรายการที่ผมพูดไปทั้งหมดเหล่านี้เนี่ย มันมีรายละเอียดอย่างไร ระบบภาพและระบบเสียงห้องจัดเลี้ยง หนึ่งพันห้าร้อย ที่นั่งที่เราจะเลียนแบบสตงครับ เก้าสิบเก้าล้านปีสองไม่รู้อันเดียวกันกับ กับอีกอันนึงที่จะปรับปรุงไฟหรือเปล่าแต่น่าจะไม่ใช่ครับเพราะปีสองมันคงใหญ่มาก หนึ่งพันห้าร้อย ที่นั่งท่านจะรับรองใครครับสสสวก็เจ็ดร้อยห้า เจ็ดร้อยคนผู้ช่วยอีกหรือจะท่านจะถ้าจะสันทนาการอะไร หนึ่งพันห้าร้อย ที่นั่ง แล้วก็เรียกร้องครับ ขอความโปร่งใสรายละเอียดความจำเป็น เพราะงั้นเราตอบประชาชนไม่ได้ครับ เรื่องใหญ่มากเนี่ยผมไล่มานี่เกือบพันล้านนะครับ ทั้งหมดเนี่ย ที่ยังไม่ได้ไม่ได้พูดภาพรวมนะครับว่า คำของงบปีหกเก้าเนี่ยเขาขอไปทั้งหมด หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยหกสิบเจ็ดจุดสามแปด ล้านบาทได้รับการจัดสรร หกพันเจ็ดร้อยสิบแปด ล้านบาทเพิ่มขึ้นจากปีหกแปดนะครับ ห้าพันแปดร้อยห้า ล้านบาท ซึ่ง คือเฉพาะโครงการใหม่เนี่ย สองพันแปดร้อยหก ล้านเนี่ยได้รับจัดสรรเนี่ยเกือบพันล้านนะครับ คิดเป็น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ พันกว่าล้านนี่ของใหม่ล้วนๆเลยนะครับทั้งที่สภาเราเนี่ยเราเป็นโครงการใหญ่ด้วยนะครับไม่ใช่แบบ ไปซ่อมนู่นซ่อมนี่มันเป็นแบบทำใหม่ๆขึ้นมาเนี่ยเกือบพันล้านนะครับ อ่ะมาต่อ แอล อี ดี Display เจ็ดสิบสอง ล้าน เออที่ไหนครับมันจะเป็นจออย่างนี้หรือเปล่าหรือท่านจะซื้ออีกร้อยร้อยจอพันจอไม่มีรายละเอียดชี้แจงไม่ได้ ปรับปรุงพื้นที่สวนภูมิทัศน์ สี่สิบสาม ล้านเข้าใจแล้วครับคือลานข้างหน้าเนี่ยแหละสนามหญ้าและต้นไม้ทั้งหลาย สี่สิบสาม ล้าน คือมันน่าจะมีต้นไม้ที่ตายอยู่เข้าใจครับท่านไปซื้อต้นไม้แพงๆหลักหมื่นหลักแสน ท่านก็ท่านก็ เปลี่ยนต้องแก้ไขเลยครับแต่ท่านต้องใช้เงินปรับแลนด์สเคปสี่สิบสาม ล้านเลยครับ ผมคิดว่าไม่มีความจำเป็นแล้วก็ไม่ได้เปิดให้ประชาชนเข้าใช้ สอบถามที่นี้ท่านท่านเคยไปเดินตรงนั้นหรือเปล่าครับตรงสนามหญ้าด้านหน้า สี่สิบสาม ล้าน ปรับปรุงห้องจัดเลี้ยงร้อยหนึ่ง หนึ่งหนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่งสองหนึ่งสาม สี่ห้อง สี่สิบสาม ล้าน ผมเคยไปใช้อีกทีหนึ่งตอนนั้นอยู่ด้านหน้าตอนนั้นไปกินข้าวเป็นสสใหม่ๆอยู่ริมน้ำนะครับเป็นเหมือนคล้ายๆห้องจัดเลี้ยงจะวางโต๊ะจีนได้ มีทั้งหมด สามสี่ ห้อง สี่สิบสาม ล้านผมก็ไม่รู้ปัจจุบันเขาใช้เลี้ยงรับรองอะไรหรือมีแขกต่างประเทศมาแล้วไปกินข้าวกันตรงนั้น แต่ความจำเป็นนี่ครับสี่สิบสามล้านอันนี้พูดถึงในเรื่องของสิ่งปลูกสร้างถาวรทั้งหมดก่อนนะครับ หลักเกือบพันล้านนะครับ ยังไม่ลงรายละเอียดปลีกย่อยของฝั่งสวนี่ โอ้มีน่าสนใจหลายจุดนะครับเดี๋ยวผมเก็บไว้อภิปรายบ้างแต่เดี๋ยวเล่าให้ท่านสนุกก่อนนะฟังเนี่ย เบี้ยประชุมกรรมาธิการวิสามัญพิทักษ์และเทิดทูนสถาบันนะครับหนึ่งคณะสามสิบคน หนึ่ง พันห้าร้อย บาทต่อหัวใช่ไหมครับค่าเบี้ยประชุมซึ่งไม่ได้แปลกอะไรแต่ที่แปลกคือประชุมเขาวางไว้ห้าสิบสองครั้งต่อปีประชุมทุกอาทิตย์ครับ ผมก็แปลกใจนะมีกรรมาธิการ ในสภาแห่งนี้อาจจะมีบ้างครับที่ขยันมากประชุมทุกอาทิตย์ไม่เว้นวันหยุดไม่เว้นเทศกาลเทศกาลอะไรเลยห้าสิบสองครั้งต่อปีเขาตอบว่าเขาบอกเขาตั้งเผื่อไว้ คือถ้าเกิดเป็นกรรมาธิการแบบ เรื่องรับรองบันทึกการประชุมหรืออะไรที่มันเป็น regular มากๆเนี่ยผมยังพอเข้าใจ นะครับ แต่ไม่ใช่กรรมาธิการวิสามัญพิทักษ์และเทิดทูนสถาบันแน่ครับงบ สองจุดสามสี่ ล้านบาทต่อปีอันนี้ก็เป็นตั้งเป็นข้อสังเกตไว้นะครับ อีกอันหนึ่งครับน่าสนใจครับมีแต่คำขอนะโชคดีที่มันไม่ได้ผ่าน ค่าใช้จ่ายในการเพิ่มทักษะภาษาจีนเรียนภาษาจีนสำหรับสวผมตกใจครับเอาเงินหลวงไปเรียนภาษาจีน คุณมันเป็นเรื่องคุณคุณมาทำภารกิจสวนี่เพื่ออะไรครับเพื่อมาเรียนภาษาจีนแล้วเบิกเงินหลวง สองจุดสาม ล้านเขาอ้างว่าจะต้องเรียนเสร็จไปแล้วต้องบินไปเมืองจีนเหมือนไปเข้าค่ายเขาแคมป์กับสถาบันขงจื้อได้สิบห้าและนี่เฉพาะเจาะจงเลยนะขอไว้ทำสิบห้าคน ไม่มี justification เลยครับความชอบธรรมอยู่ตรงไหนอะครับ ประหลาดมากนะ สองถึงสาม ล้านเงินไม่ได้เยอะ แต่คือขอไปเรียนภาษาจีนเป็นภารกิจเออถ้าแบบขอไปสำหรับเจ้าหน้าที่สภาผมเข้าใจได้เป็นล่ามเป็นผู้ประสานงานแต่นี่สำหรับสวท่านจะเรียนในงบสองล้านสามล้านแล้วท่านคาดหวังผลอะไรท่านจะพูดภาษาจีนได้แล้วพอไปถึงปุ๊บที่เมืองจีนท่านไป สามารถไปคุยกับทางเลขทาง สมาชิกสภาที่นู่นได้ครับ แชทบอทสองล้านความจริงเรื่อง ไอ ที มีเยอะมากแต่ผมยกตัวอย่างประเด็นหนึ่งแชทบอทสองล้าน ประชาชนธรรมดาข้างนอกเขาเขาไม่เข้าใจหรอกครับเขาจะติดต่อสภาเขาไม่รู้หรอกนี่คือสสสวเขาจะมาร้องเรียนถ้าจะมีแชทบอทไว้คุยกับใครครับ แล้วผมเข้าใจว่าสสฝั่งสสก็น่าจะมีอยู่แล้วที่ทำแชทบอทเราใช้อันเดียวกันไม่ได้หรอครับ develop ต้องแยกต้องทำใหม่ นี่เป็นแค่ตัวอย่างนะครับยังไม่พูดถึงพวก learning system ต่างๆระบบหลังบ้านซ้ำซ้อนเยอะแยะกันไปหมดงบเป็นหลายหลักสิบหลายร้อยล้านนะครับก็เดี๋ยวฝากทางสื่อมวลชนนะครับ ก็ผมก็อยากจะเรียกร้องนะให้ให้เปิดประเด็นพวกนี้กับสาธารณะ ผมเรียกร้องผมทำหนังสือไปไม่ได้รับการตอบรับแต่ผมกลัวมากผมไม่สามารถยกมือผ่านได้ครับในวาระหนึ่งหรือแม้กระทั่งวาระสองในสภาผู้แทนราษฎรหรืองบของรัฐศาสตร์ทั้งหมดโดยรวม เพราะมัน มันไม่ชอบธรรมครับเราจะตอบพี่น้องประชาชนยังไงครับเราไปตรวจสอบคนอื่นแต่ในเมื่อตัวเราเองเนี่ยยังไม่สามารถตอบคำถามสังคมได้หรือตอบคำถามให้กับสมาชิกอย่างผมหรือเพื่อนร่วมงานที่อยู่ในสภาได้ทุกคนก็อ้ำอ้ำอึ้งอึ้งไม่รู้จะตอบยังไงนะครับขั้นตอนต่อไปเนี่ยผมก็คงยืนยันครับว่าผมคงจะเรียกผู้ออกแบบมาแล้วก็ถามถึง เจตนาดั้งเดิมของการออกแบบสภาแห่งนี้นะครับว่าแต่ละที่เนี่ยมันเอาไว้ใช้ทำอะไรแล้วตอนนี้ก็ดัดแปลงเปลี่ยนไปหมดแล้วก็จะเอาเงินมาถมใส่เพิ่ม เพื่อทำอะไรประชาชนได้ประโยชน์ตรงไหน ขอบคุณครับ